สวัสดีค่ะ ภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญนะคะ โหราศาสตร์ 3 ระบบ plus ในคลิปนี้ดิฉันจะเล่าถึงที่มาว่าก่อนที่จะศึกษาโหราศาสตร์สากล แล้วก็ยูเรเนียนรวมถึงโหราศาสตร์ภาคคำนวณนะคะ ดิฉันได้มีโอกาสศึกษาโหราศาสตร์ในครั้งแรกตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547 นะคะ โดยที่เริ่มศึกษาโหราศาสตร์ไทย โดยที่มีอาจารย์โหราศาสตร์ท่านแรกก็คืออาจารย์จันทร์นภาบุญมีนะคะท่านสอนโหราศาสตร์ไทยให้ แล้วก็หลังจากนั้นท่านก็ปูพื้นฐานโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะ ซึ่งอาจารย์จันทร์นภาบุญมีนั้นท่านศึกษาโหราศาสตร์ไทยกับอาจารย์สอชัยนันท์นะคะ แล้วก็รวมถึงอาจารย์อื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่ท่านได้ศึกษาหาความรู้เอาไว้ จากนั้นท่านก็ยังได้ไปศึกษาโหราศาสตร์ยูเรเนียนกับอาจารย์พลตรีประยูรพลอาลีนะคะ ซึ่งท่านเรียนโหราศาสตร์ที่โรงเรียนโหราศาสตร์กรุงเทพค่ะ วันนี้สำหรับคลิปการทำโหราศาสตร์ไทยนั้น ดิฉันจะมาเล่าว่าดิฉันจะใช้เอกสารใดบ้างที่เป็นอ้างอิงนะคะ หนังสือเล่มสำคัญที่ใช้ก็คือคัมภีร์โหราศาสตร์ไทยฉบับมาตรฐานนะคะ เรียกว่าฉบับสมบูรณ์ของหลวงวิสารดรุณกรอั้นสาลิกบุตรเล่มนี้นะคะ ซึ่งก็จะใช้เป็นอ้างอิงความรู้โหราศาสตร์ไทยค่ะ นอกจากนั้น ก็ยังมีชุดหนังสือของท่านอาจารย์สิงโตสุริยาอารักษ์นะคะ เป็นโหราศาสตร์ไทยเรียนด้วยตนเองเล่มเดียวจบนะคะ โหราศาสตร์ไทยชั้นสูงเรื่องของการให้ฤกษ์ แล้วก็การคำนวณดวงพิชัยสงคราม อันนี้ก็ใช้อ้างอิงตอนที่ดิฉันได้เรียนโหราศาสตร์ภาคคำนวณกับอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมนะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะเขียนโปรแกรมโหราศาสตร์ใดๆก็ตามเราต้องเรียนความรู้พื้นฐานที่เป็นการคำนวณด้วยมือก่อนนะคะ เมื่อเราเข้าใจการคำนวณว่าเราคำนวณด้วยมือยังไง แล้วก็จากนั้นเราถึงจะเขียนโปรแกรมได้นะคะ ด้วยความเข้าใจค่ะ อันนี้ก็เป็นหนังสือโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะคะ การพยากรณ์ดวงชะตาสตรีและโลก 108 ในโหราศาสตร์นะคะ อันนี้ก็เป็นหนังสือของอาจารย์สิงโตเช่นกันนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีชุดหนังสือโหราศาสตร์ของอาจารย์สิงโตสุริยาอารักษ์อีกเช่นกันนะคะ ทั้งหมดก็จะเป็นเอกสารที่ดิฉันใช้ทั้งนี้ก็ได้รับบางส่วนนะคะ เป็นมรดกโหรจากอาจารย์จันทร์นภาบุญมีซึ่งท่านได้มอบเอาไว้ให้นะคะ ซึ่งขณะนี้ท่านก็จากเราไปหลายปีแล้วนะคะ มรดกความรู้ที่อาจารย์จันทร์นภาบุญมีมอบให้รวมถึงเอกสารตำรา ซึ่งเป็นโหราศาสตร์ไทยดิฉันเห็นว่ามีคุณค่าและก็มีประโยชน์ถึงแม้ว่าในปัจจุบันดิฉันจะไม่ได้ทำการสอนโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ตามแต่ความรู้ที่อาจารย์มอบให้มีประโยชน์ต่อท่านทั้งหลายที่ศึกษาโหราศาสตร์ไทยเราต้องยอมรับความเป็นจริงนะคะว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศของเราเนี่ยสนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทยกันมากดังนั้นหวังว่าความรู้ชุดโหราศาสตร์ 3 ระบบ plus จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านเลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีชุดหนังสือนโมโหนนะคะของอาจารย์ เชยบัวก้านทองทั้งหมดเลยนะคะเป็นซีรีส์ที่ดิฉันจะใช้ในการอ้างอิงในการทำคลิปนะคะ ดังจะเห็นได้ว่าเวลาที่ใครศึกษาโหราศาสตร์ บางท่านเริ่มจากโหราศาสตร์ไทยก่อนอย่างเช่นอาจารย์จันทภาบุญมีอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นท่านก็ไปศึกษาโหราศาสตร์สากลดิฉันก็โชคดีได้มีโอกาสได้รับหนังสือนะคะซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าได้มาจากแผงหนังสือเก่านะคะเป็นหนังสือโหราศาสตร์ไทยแล้วก็สากลศึกษาของโหรยานจักรวาลนะคะอันนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าถ้าท่านทั้งหลายเคยดูคลิปที่ดิฉันไปสัมภาษณ์อาจารย์พิชาญคงรอดท่านก็เรียนโหราศาสตร์ไทยสากลนะคะโดยที่ท่านเรียนโหราศาสตร์ไทยมาก่อนแล้วก็มาต่อยอดความรู้โหราศาสตร์สากลโดยท่านใช้ความรู้ตามแนวทางของอาจารย์จรัญ พิกุลอย่างนี้นะคะดังก็จะเห็นได้ว่าในหนังสือตำราเก่าๆหลายท่าน อย่างเป็นครูโหราศาสตร์ในยุคโบราณท่านก็ศึกษาทั้งโหราศาสตร์ไทยแล้วก็โหราศาสตร์สากลอย่างนี้เป็นต้นดิฉันก็จะใช้เล่มนี้ในการอ้างอิงด้วยเช่นกันนะคะ นอกจากนี้นะคะก็อันนี้เป็นแค่บางส่วนนะคะเป็นมรดกความรู้ที่เป็นชีตนะคะที่อาจารย์จันทภาได้มอบไว้ให้นะคะจะเห็นได้ว่าในยุคก่อนอาจารย์ที่ท่านสอนที่บ้านนะคะหรือทำความรู้ก็มักจะทำเป็นชีตเป็นกระดาษยาวแบบนี้นะคะแล้วก็เก็บเป็นตำราชุดๆอันนี้ดิฉันได้มาครบชุดเลยนะคะทั้งหมด6เล่มใหญ่ๆที่อาจารย์จันทภาบุญมีมอบไว้ให้ดิฉันก็จะทยอยเอาความรู้ที่มีประโยชน์มาอัดคลิปให้ทุกท่านฟังนะคะ สำหรับผู้ที่เรียนโหราศาสตร์ไทยเราจะเห็นได้ว่านอกจากเราจะต้องมีความรู้จากตำราโหราศาสตร์ในที่มีการทำจำหน่ายออกไปของครูโหรทั้งหลายแหละสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้ในการประกอบการเรียนด้วยก็คือการเข้าใจลักษณะปฏิทินนะคะอันนี้มันเป็นแค่เป็นตัวอย่างปฏิทินรายปีนะคะ ซึ่งดิฉันได้อัดคลิปเรื่องของปฏิทินในทุกระบบไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์สากลแล้วก็โหราศาสตร์ยูเรเนียนว่าใช้ปฏิทินอะไรบ้างแล้วก็วิธีในการอ่านปฏิทินของโหราศาสตร์ในแต่ละระบบท่านสามารถ search เข้าไปใน YouTube นะคะของสำนักพิมพ์บ้านแม่มดดิฉันก็ทำคลิปไว้จำได้ว่าหลายตอนเกี่ยวกับเรื่องของปฏิทินนะคะดังนั้นคนที่เรียนโหราศาสตร์ไทยนอกจากจะ ศึกษาตำรับตำราแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือปฏิทินซึ่งจะเป็นคู่มือในการเปิดตำแหน่งดาวนะคะทีนี้การที่ บางท่านที่อาจจะไม่สะดวกในการเปิดตำแหน่งดาวเราตอนนี้ก็จะมีคอมพิวเตอร์ที่สามารถรองรับผู้ที่ศึกษาโหราศาสตร์ไทยก็มีมากมายนะคะก็ให้ท่านลองศึกษาจาก ครูผู้สอนเป็นผู้แนะนำในการเลือกใช้ โปรแกรมโหราศาสตร์นะคะนอกจากนี้สำหรับคนที่ศึกษาโหราศาสตร์อยากจะรู้ว่าในโหราศาสตร์ไทยมีการคำนวณตำแหน่งดาวยังไงบ้างนะคะก็ในโหราศาสตร์ไทยเขาจะใช้ดาวที่เรียกว่าดาวหมอดูนะคะคำนี้อาจารย์บุนนาคท่านเป็นคน เหมือนกับว่าคิดหรือว่าบัญญัติขึ้นมานะคะคำว่าดาวหมอดูก็คือดาวที่ใช้ในการดูหมอของโหราศาสตร์ไทย ซึ่งเราจะคำนวณมาจากคัมภีร์สุริยญาตนะคะในโหราศาสตร์ไทยเราจะใช้ตำแหน่งดาวอันเกิดจากการคำนวณด้วย หนังสือหรือว่าตำราคัมภีร์สุริยญาตนะคะทั้งหมดก็คือเป็นการแนะนำว่าผู้ที่สนใจโหราศาสตร์จริงๆแล้วโดยพื้นฐานโหราศาสตร์ทั้งหลายมีพื้นฐานที่ใกล้เคียงกันทั้งหมดเพียงแต่ว่าผู้ที่สนใจในการเรียนโหราศาสตร์แบบใดก็ลองศึกษาค้นหาข้อมูลที่มีการเผยแพร่มากมายนะคะทางอินเทอร์เน็ตนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจความรู้โหราศาสตร์ 3 ระบบนะคะโหราศาสตร์ไทยสากลยูเรเนียนและก็ภาคคำนวณติดตามคลิปได้โดยการ Subscribe Facebook สำนักพิมพ์บ้านแม่มดสวัสดีค่ะ